นี่โอ้ยไซส์งามๆสุดยอดครับผม นะครับผมปลานิลล้วน ใส่ยีสก ยีสกขาดนะครับผม
You make me feel so.
เนี่ยผมบรรยากาศรอบๆ คนเยอะอยู่ครับผม
ปตีเนี่ยประเด็นนะ ปตีนะตีไม่รู้จัก เก้าโมงสิบโมงนะ
ปกติไอ้ตีไก่วะ
ก็เจอเขาตีก็ต้องเบาเราคนน่ะ คนน่ะนะ ที่เขาตีนะ ที่เอาเบ็ดหน้าดินเบ็ดใหญ่นะเขาว่ามันให้เล่น
อืมพอเมื่อเล่นตะกร้อ
มันให้เล่นแต่ก็เลยเอาเบ็ดใหญ่ไป ที่มุกขึ้นเลยนะคนน่ะ ฟังแล้ว อันนี้มันขึ้นแม่นะ
ตีไปไกลๆวะนะ ตีไปไกลๆวะนะครับ
มันได้ไปสองตัวแล้วมันออกกลาง มันอะไรกัน พอหรือพอ สั่งสั่งกับพ่อเลยสิบเอ็ดโมงเนาะ
ชกวิ่งมา ไม่ปาดไปนี่เอาไปไหน ครับผมบอใหญ่ปลาปกินนะครับผมสายหลิวมาได้ครับสู้เปิ่นมาได้เปิ่นหน้าดิน สู้มาได้ครับผมก็เลยมาแหมฟังหนึ่ง แต่จอมได้อยู่ครับเดี๋ยวดูผลงานก่อน เปลี่ยนกระชังครับผม
Okay.
เดี๋ยวผม เบอร์เบอร์ เดี๋ยวย้ายโมงนี้เลย อร่อยสัน น้องไปใจของผมกันเนาะมาละ สายหลอนนะครับผม
น่าจะได้สักตัวก็ว่า
น้ำตื้น <laughs> น้ำตื้นขนาดนะผมนี่ คืบเดียวครับผมโอ้ บอใหญ่สู้เขาได้ครับผมเขาจม หน้าดินครับผมสู้มันได้
พอจบพอเลย
โอ้ย ปาดแตกกันหรอ
อืม
อืมอืม อืม ผม ห้านิ้ว จมเป็นจมไม่ก่อนก่อนนี่นะ นั่นนั่นนั่น โอ้ ไปเลยมาใส่กระทะ ใส่เนี้ย ครับผมนู่น นู่น รถแล้วก็ไอเข้าป่าไปแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับผมวิ่งจูดไปเลย น่าจะยี่สกนะครับผม อยู่เหรอ ลากไปเลยครับผมไม่เห็นช็อต อุ้ยถ้าจะเป็นยี่สกหาลากไปเลย ไอ้นบอยู่เหรอ ไอ้นบ ไปอยู่เลย โอ้ยไปอยู่นะครับผม รถไปแล้วครับผม เสียดาย ลากเข้าปลาไปนะครับผม ริ้วริ้วริ้ว ริ้วสีขาวๆนะครับนั่นคือริ้ว <laughs> เสียดาย ใส่งามๆ สี่โมง เบอร์เบอร์เลย นี่โอ้ยใส่งามๆสุดยอดครับผม โดนยี่สก โดน ปลานิลขาดรุดนะครับผม ครับผมก็ จะหกโมงแล้วครับผม ก็ วันนี้ลุยขนาดเลยนะ
สุดยอดครับผม
บ่อใหญ่บ่กินมัน น้ำตื้นขนาดนะครับผมน้ำน้ำประมาณนี้ครับผม ตื้นจอมมาได้ครับสู้หน้าดินเพิ่นมาได้เลยง่ายมาเห็นบ่อผมบ่บ่อน้อย จอมพอกับพอได้อยู่ครับผมเดี๋ยวดูผลงานของวันนี้ครับผม ผลงานของวันนี้นะครับผม ปลานิลอย่างเดียวนะครับผมปลานิลล้วน ใส่ยีสก ยีสกขาดนะครับผม นี่ผมนี่ของนานบอันนี้กระชังนานบนะครับผมได้อยู่หน่อยเนาะ
ได้อยู่ครับผม
อันนี้อันนี้กระชังของผมเบอร์เบอร์หน่อย
เบอร์ครับ
อืม ได้คนละสามสี่แต้มเนาะใจใหญ่เนาะ
ครับผม ใหญ่
อ่า
มาสอนเยอะหน่อย
อ่าประมาณนี้ครับผมก็ ลุยขนาดนะครับผม อันนี้คือปลาที่ผมได้อยู่แหมฟังนะครับผม เป็นไงพ่อไง
ครับผมมันอยู่ครับผม ต้องหาวิธีพลิกแพลงเอาครับผม บอยใหญ่เขาสู้เขามาได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาเล่นตีไก่กันครับ
ครับผมก็ ลุยขนาดนะผมเปี้ย เปี้ยหมดเลยครับผม
เพี้ยถึงตัวเลยครับ มีปลาลากเบ็ดลงน้ำครับบัตันหัน
ครับปลามีมีรูดมีขาด เนาะ
มี
มีลากเบ็ดตกน้ำมี
มีลากเบ็ดตกน้ำ
แต่ น้ำมันคือมันน้ำน้ำมันตื้นตื้นขนาดเลยแต่ปลาก็ยังกินอยู่นะครับผม ครับผมจะ บ่อนี้ชื่ออ่างแฝดนะครับผมสองร้อยบาทน้อยเนาะ
ครับผมสองร้อยบาท
ครับผมดอยหล่อเชียงใหม่ ครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ผมมีอย่างแล้วผมถ้าหน้าท่านใดชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป ว่าคลิปหน้าผมกับนานบ จะไปลุยหมายในกันต่อนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมกับนานบต้องต้องลาจาก กันไปเพียงเท่านี้ก่อน
<laughs> โอเคครับผมบ๊ายบายครับ
ครับผม สวัสดีครับ
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed.